สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันในส่วนของ Orb นะครับหรือว่าลูกแก้วที่อยู่ในเกมทั้งหมดในตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่เป็นพื้นฐานเนาะสำหรับเกมนี้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับโดยก่อนอื่นก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับลูกแก้วนะครับหรือว่า orb ในเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ basic มากๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งแรกเลยนะครับที่ผู้เล่นเนี่ยจะเห็นนะครับในการกด combo ในแต่ละครั้งนะครับว่าเออเราจะกดโดยใช้ลูกแก้วแบบไหนนะครับก็น่าจะถือว่าเป็นพื้นฐานเลยก็ว่าได้นะครับในการทำ combo เพื่อที่จะทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามนะครับโดยลูกแก้วทั้งหมดในเกมตอนนี้นะครับก็มีอยู่หลายประเภทเลยเนาะก็จะมีทั้งแบบประเภทที่เป็นสถานะหรือว่าเป็นการเพิ่ม damage นะครับเป็นทั้ง debuff แล้วก็เป็นทั้ง buff เลยนะครับซึ่งภายในคลิปนี้นะครับก็ได้พยายามรวบรวมข้อมูลมาให้นะครับน่าจะเป็นลูกแก้วทั้งหมดแล้วเนาะที่มีอยู่ในเกมนี้นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วก็ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาจอย Discord นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันนะครับในทางช่องเนาะก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับโอเคถ้ากดติดตามกดไลค์กันแล้วนะครับก็ไปลุยกันครับ เรามาเริ่มกันที่ประเภทแรกนะครับก็คือลูกแก้วสีนะครับหรือว่า Color Orb นะครับซึ่งลูกแก้วประเภทนี้นะครับก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้นะครับก็จะแบ่งทั้งหมดเป็นห้าสีนะครับซึ่งก็จะแบ่งเป็นสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองสีม่วงนะครับโดยลูกแก้วพวกนี้นะครับก็จัดเป็นอยู่ในประเภททั่วไปเนาะซึ่งจะมีความแรงหรือว่าความเบาเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าตรงสีของตัวละครตัวนั้นๆหรือเปล่านะครับยกตัวอย่างในภาพนะครับซึ่งสโมเกอร์ตัวนี้นะครับเป็นสีม่วงใช่ไหมซึ่งถ้ามันออกลูกแก้วที่เป็นแบบว่าเป็นสีเขียวแบบนี้ซึ่งมันจะไม่ตรงนะครับซึ่งสีม่วงเนี่ยมันก็จะเป็นธาตุของสโมเกอร์ใช่ไหมซึ่งร่างนี้มันก็จะเป็นการโจมตีในรูปแบบที่ความแรงเนี่ยจะอยู่ในระดับทั่วไปนะครับแล้วก็ตัดมาทางฝั่งขวานะครับซึ่งเป็นแก้วตรงสีกับสโมเกอร์นะครับซึ่งเป็นสีม่วงตรงกับธาตุนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตจากภาพนะครับมันก็จะมีแสงเหมือนเป็นออร่าขึ้นมานะครับซึ่งหมายความว่าสโมเกอร์ตัวนี้นะครับจะทำการโจมตีแรงกว่าปกตินะครับซึ่งมันเป็นการโจมตีแบบลูกแก้วตรงสีนั่นเองนะครับโดยหลักๆง่ายๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ basic ของลูกแก้วสีธรรมดาเนาะซึ่งต่อมาเนี่ยมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของลูกแก้วที่ไม่ตรงสีนั่นเองนะครับหรือว่าตัวละครตัวนั้นๆนะครับได้รับลูกแก้วที่เป็นธาตุที่เขาแพ้ทางเนาะซึ่งข้อเสียของการที่เราได้ลูกแก้วที่ไม่ตรงสีแบบนี้มันก็คือเราจะโจมตีหรือว่าทำ damage ในตานั้นเนี่ยได้น้อยกว่าปกตินะครับโดยเราจะมีวิธีการสังเกตลูกแก้วนะครับก็คือจะตรงข้ามกับอของสโมเกอร์เนาะที่ว่าถ้ามันลูกแก้วตรงสีเนี่ยมันจะมีออร่านะครับส่วนสำหรับที่เป็นในส่วนของลูกแก้วที่ไม่ตรงสีนะครับมันก็จะมีความหมองๆเนาะแล้วก็แบบว่าไม่ใช่มีมีออร่าแล้วก็แบบไม่ได้เป็นแบบปกติอ่ะอ่าก็ตามภาพนี้เลย ซึ่งโดยทั่วไปก็น่าจะสังเกตไม่ยากนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหานะครับ จะมี buff นะครับในการเปลี่ยนลูกแก้วเป็นแบบต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแก้วทุกอย่างให้เป็นแก้วตรงสี หรือว่าเปลี่ยนลูกแก้วนั้นๆไปเลยนะครับ ก็ในส่วนของ buff ต่างๆนะครับ ก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ยังไงก็ไปย้อนดูกันได้นะครับสำหรับ buff ทุกอย่างที่มีทั้งหมดในเกมนะครับ หรือว่าอาจจะมีอัปเดตเพิ่มมาบ้างนะครับ หรือว่าในอนาคตเนาะ แต่ก็น่าจะเป็นแบบรวบรวมทั้ง basic หรือว่ามือใหม่ควรรู้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงยังไงก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นลูกแก้วที่มีชื่อว่า ที เอ็น ดี นะครับ หรือว่า Tandem นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะเรียกเป็น ที เอ็น ดี เนาะ โดยคุณสมบัติของลูกแก้วอันนี้นะครับ ก็จะไม่ค่อยมีอะไรที่แตกต่างไปจากลูกแก้วที่เป็นสีธรรมดานะครับ โดยเฉพาะ damage ของลูกแก้วอันนี้นะครับ ก็จะเท่ากันเลยเนาะ ถ้าเทียบกับลูกแก้วที่เป็นสีๆแบบอย่างอันแรกนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวละครหลักๆเนี่ยก็จะมีการโจมตีที่แบบว่าความแรงเป็นธรรมดาเนาะ ยกเว้นแต่ว่าถ้าเราโดน debuff นะครับ ที่ทำให้แก้วอันนี้เป็นแก้วไม่ตรงสี หรือว่าเราได้ buff ที่เอ่อเพิ่มพลังโจมตีในลูกแก้วอันนี้นะครับ ก็จะโจมตีแรงขึ้นเนาะ รวมไปถึงเอ่อพวกกัปตันด้วยเนาะที่มีการ buff ในส่วนของการคูณแต้มของลูกแก้วประเภทนี้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของกัปตันนะครับ ในตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะคิดกับรอนะครับ ที่เป็นร่าง limited เนาะที่สามารถ buff ในส่วนของลูกแก้วที่เป็น ที เอ็น ดี ได้นะครับ แล้วก็มีการ combo ซึ่งเป็นอีกหนึ่งลักษณะสำคัญนะครับสำหรับลูกแก้ว ที เอ็น ดี นะครับ โดยความสามารถนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Super ที เอ็น ดี นะครับที่จะเป็น Ability หลักนั่นเองนะครับที่จะสามารถ combo ได้นะครับในทีมเนาะซึ่งทีมเนี่ยมันจะมีการกำหนดในส่วนของกัปตันนะครับซึ่งถ้าเราวางตัวละครเงื่อนไขนะครับแล้วก็ตรงกับที่มีแก้ว ที เอ็น ดี ในตัวละครนั้นๆนะครับมันจะสามารถ combo แบบพิเศษได้เนาะซึ่งยกตัวอย่างนะครับตัวละครที่ทำแบบนี้ได้นะครับก็จะมีคิดกับรอนะครับแล้วก็ลูฟี่นะครับที่เป็นร่างของอ่า limited เนาะที่เป็นสีเขียวนะครับโดยลักษณะของการ combo พวกนี้นะครับมันก็จะมีแอนิเมชันพิเศษนะครับสำหรับตัวละครเซตนั้นๆเนาะเกิดขึ้นมานะครับซึ่งจะทำให้การโจมตีใน turn นั้นเนี่ยซึ่งทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับอ่ะก็จบประมาณนี้ครับสำหรับแก้วของ ที เอ็น ดี นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นลูกแก้วนะครับที่น่าจะคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งลูกแก้วที่เป็น basic ของเกมนี้นะครับนั่นก็คือแก้ว meat นะครับ อาร์ ซี วี Off นะครับหรือว่าแก้วเนื้อนั่นเองนะครับโดยลูกแก้วนี้นะครับนอกจากที่จะทำ damage ได้แล้วนะครับมันก็สามารถ heal ได้ด้วยนะครับโดยลักษณะของแก้วเนื้อนะครับก็จะเป็นรูปเนื้อเหมือนชื่อมันเลยเนาะแล้วก็สามารถ heal ได้นะครับโดยการ heal นะครับก็จะกำหนดเป็นค่าของ อาร์ ซี วี ของทีมนะครับที่มีอยู่ณตอนนั้นเนาะซึ่งความแรงเนี่ยก็อยู่ที่การที่เราจัดทีมเลยนะครับโดยเงื่อนไขของการใช้แก้วเนื้อในการ heal นะครับก็คือเราห้ามกดติด Perfect นะครับในตอนที่เรากดในแก้วเนื้ออันนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเรากด Perfect ติดแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเตะข้าวทิ้งเนาะเหมือนแบบว่าเราปฏิเสธการ heal นะครับก็หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องกด Great หรือว่า Good นะครับถึงจะ heal ได้เนาะ แต่ณปัจจุบันนะครับก็ได้มี สอง ตัวละครนะครับที่จะเอามายกตัวอย่างให้ดูนะครับที่สามารถกด Perfect แล้วก็ยัง heal ได้นะครับซึ่งก็คือลูฟี่นิกะนะครับร่าง หก ดาวธรรมดานะครับแล้วก็จะเป็นบิ๊กมัมที่เป็นร่าง Limited นะครับซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยเราสามารถกด Perfect ได้แล้วก็ยัง heal ได้ด้วยนะครับก็คือจะเป็นความสามารถของกัปตันของ สอง ตัวนี้นะครับส่วนความแรงของแก้วอันนี้นะครับก็น่าจะเท่าเท่ากันกับสองแบบแรกที่ยกตัวอย่างมานะครับก็จะเป็นแก้วสีธรรมดาหรือว่าแก้ว ที เอ็น ดี นะครับซึ่งความแรงก็จะขึ้นอยู่กับกัปตันเนาะหรือว่าเราใช้ buff ที่ทำให้แก้วนี้เป็นแก้วตรงสีมันก็จะสามารถทำให้เราโจมตีแรงขึ้นได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกแก้วนะครับที่สามารถ heal ได้นะครับนั่นก็คือลูกแก้วเซมล่านะครับหรือว่าแก้วขนมนะครับที่เป็นลูกแก้วเฉพาะของบิ๊กมัมนะครับโดยรูปร่างของลูกแก้วนี้นะครับก็จะเป็นขนมนะครับที่เป็นหนึ่งในขนมที่บิ๊กมัมชอบเนาะโดยลูกแก้วขนมนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัตินะครับในการ heal เช่นกันนะครับโดยเซมล่านะครับจำเป็นจะต้องกด Great แล้วก็ Good นั่นเองนะครับห้ามกด Perfect เนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นคุณสมบัติพิเศษของแก้วนี้นะครับนั่นก็คือมันสามารถกันการเปลี่ยนแก้วของฝั่งตรงข้ามได้นะครับหรือว่าการ debuff เปลี่ยนแก้วฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับโดยเราจะต้องเปลี่ยนเป็นแก้วเซมล่าก่อนนะครับก่อนที่จะเจอ debuff นั้นเนาะถึงจะสามารถกันได้นะครับโดยตัวละครที่สามารถเปลี่ยนเป็นแก้วเซมล่าได้นะครับโดยหลักๆตอนนี้เนี่ยถ้าเท่าที่ผมรู้นี่ก็น่าจะมีแค่บิ๊กมัมเป็นตัวเดียวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งลูกแก้วนะครับที่เป็นลักษณะเฉพาะของตัวละครนั้นๆนะครับนั่นก็คือบิ๊กมัมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกแก้วนะครับหรือว่าจะไม่ใช่ลูกแก้วก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็คือลูกแก้วว่างเปล่านะครับหรือว่า empty orb เนาะโดยลักษณะนี้นะครับมันจะเป็นการที่แบบช่องของลูกแก้วเราเนี่ยมันจะไม่มีลูกแก้วอะไรอยู่เลยนะครับก็เลยเรียกว่าเป็นลูกแก้วว่างเปล่าเนาะโดยความแรงของแก้วว่างเปล่านี่นะครับก็ยังไม่ยืนยันเนาะสำหรับตัวผมนะครับซึ่งใครรู้เนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะซึ่งณปัจจุบันนะครับตัวละครที่สามารถใช้แก้วว่างเปล่าได้แบบว่าแรงขึ้นเนาะหรือว่ามีการ buff ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเท่าที่นึกออกนะครับก็จะมีตัวละครที่เป็นตัวพิเศษนะครับก็เป็นตัวของฉลองฮาโลวีนเนาะที่เป็นลอร่างเด็กกับโคลาซอนนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มี skill ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็มี buff ในส่วนของแก้วว่างเปล่าด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับตัวลอกับโคลาซอนตัวนี้นะครับก็ยังไม่ค่อยมีการที่จะได้หยิบยกเอามาใช้สักเท่าไหร่นะครับนอกจากที่เป็นอีเวนต์ของมันจริงๆเนาะก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เห็น buff กันสักเท่าไหร่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นในตอนนี้นะครับสำหรับแก้วว่างเปล่าอันนี้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกแก้วนะครับที่จะไม่น่าจะค่อยได้เห็นแล้วนะถ้าแบบว่าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่แบบเพิ่งเล่นมาได้สักพักหนึ่งอ่ะเพราะว่าแก้วนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนแทบจะยกเลิกใช้ไปแล้วด้วยซ้ำถ้าแบบไม่มีตัวไหนเอามาเล่นนะครับนั่นก็คือแก้ว G นะครับซึ่งแก้วนี้นะครับก็จะมีลักษณะนะครับเป็นสีส้มอย่างภาพเลยนะครับแล้วก็จะมีรูปตัว G ขึ้นมานะครับโดยความสามารถของแก้วอันนี้นะครับก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับในกรณีที่ตัวละครนั้นนะครับเป็นแก้วธรรมดาเนาะแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตี สอง เท่านะครับในสำหรับตัวที่เป็นแก้วตรงสีของแก้ว G นี่นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับก็น่าจะแบบไม่มีการใช้แล้วด้วยซ้ำนะครับสำหรับแก้วนี้นะครับซึ่งผมเนี่ยก็แทบไม่เห็นแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแก้วนะครับที่เคยมีนะครับแล้วก็ยังมีอยู่เนาะถ้าเอามาใช้นะครับซึ่งตัวละครที่จะใช้ได้นะครับก็จะยกตัวอย่างไปเนาะเป็นบิ๊กมัมร่างนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวเหล่า G สองตัวนี้นะครับซึ่งเป็นแก้วที่ buff ในส่วนของพลังโจมตีก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ก็ถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะมีที่แรงกว่านะครับแล้วก็ทำให้แก้วนี้มันเหมือนแบบหายไปเนาะก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับแก้ว G นะครับก็เอามาให้ดูกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแก้วนะครับที่มีประโยชน์มากๆเลยเนาะซึ่งนั่นก็คือแก้วเรนโบว์นะครับหรือว่าแก้วรุ้งนั่นเองนะครับซึ่งแก้วนี้นะครับก็จะมีลักษณะนะครับที่เป็นสีรุ้งนะครับซึ่งหมายความว่ามันจะรวมแก้วทุกสีนะครับในเกมนี้มาเป็นแก้วอันเดียวกันนะครับซึ่งเอฟเฟกต์นะครับมันก็จะทำให้ตัวละครทุกตัวนะครับที่ได้แก้วนี้ไปนะครับเป็นแก้วที่ตรงสีทุกตัวเลยนะครับแล้วก็สามารถโจมตีแรงขึ้นได้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคุณสมบัตินะครับที่แก้วนี้นะครับจะสามารถกัน debuff จากฝั่งตรงข้ามนะครับในการเปลี่ยนแก้วของเราได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแก้วนะครับที่มีประโยชน์แล้วก็ดีมากๆนะครับในเกมนี้นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีตัวหลักๆเนี่ยที่สามารถเปลี่ยนแก้วนี้ได้นะครับนั่นก็คือลูฟี่กลุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็น่าจะเป็นชิราโฮชิคู่กับมันชลี่นะครับซึ่งตัวละครที่สามารถเปลี่ยนเป็นแก้วรุ้งได้ตอนนี้ก็ถือว่ายังมีน้อยมากนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ได้มีแก้วใหม่เข้ามาเรื่อยๆเนาะแล้วก็แรงกว่าแล้วก็คุณสมบัติที่ดีกว่านะครับซึ่งในอนาคตนะครับก็อาจจะทำให้เราเห็นแก้วนี้น้อยลงก็ได้นะครับเหมือนอย่างเช่นแก้ว G นะครับแต่ยังไงโดยรวมตอนนี้ก็ยังถือว่ายังใช้ได้ดีอยู่นะครับสำหรับแก้วรุ้งอันนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งในแก้วที่เป็น meta อยู่สำหรับตอนนี้นะครับเพราะว่าเป็นแก้วที่โจมตีน่าจะแรงที่สุดในเกมแล้วนะครับซึ่งนั่นก็คือแก้ววาโนนั่นเองนะครับซึ่งแก้วนี้นะครับก็จะมีลักษณะที่เป็นเฉพาะตัวมากๆนะครับเพราะว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะซึ่งน่าจะเขียนคำว่าวาโนะเนี่ยแหละเพราะไม่งั้นมันไม่เรียกวาโนะแน่นอนโดยแก้วนี้นะครับก็แทบจะอยู่ในตัวละครที่เป็น meta นะครับตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Limited นะครับแล้วก็ตัวที่อยู่ในซีรีส์ของวาโนะนั่นเองนะครับโดยคุณสมบัติของแก้ววาโนะนี้นะครับมันจะทำการโจมตีนะครับเป็นสองเท่านะครับสำหรับตัวละครที่แบบว่าไม่ได้มี buff ในการ buff effect เพิ่มในส่วนของแก้ววาโนะเนาะส่วนตัวละครที่เป็นแก้วตรงสีของวาโนะหรือว่ามี buff เพิ่มเอฟเฟกต์ของแก้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มไปถึง สองจุดห้า เท่าเลยนะครับพร้อมทั้งยังมีคุณสมบัติในการกัน debuff ฝั่งตรงข้ามในการเปลี่ยนลูกแก้วของเราได้ด้วยนะครับซึ่งก็ ดีกว่าของเอ่อแก้วลุงเนาะที่สามารถกันได้หรือว่าเซมล่าเนี่ยซึ่งอันนี้ก็กันได้เหมือนกันนะครับแล้วก็โจมตีแรงกว่าด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแก้วที่ดีที่สุดในเกมเลยนะครับทั้งตีแรงแล้วก็การเปลี่ยนแก้วได้ด้วยนะครับซึ่งยกตัวอย่างตัวละครที่สามารถเปลี่ยนแก้วนี้ได้นะครับก็จะเป็นยามาโตะนะครับที่เป็นร่าง limited นะครับสีเหลืองหรือว่าสีม่วงนั่นเองนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็นตัว limited เหมือนกันนะครับแล้วก็ออกมาในช่วงของซีรีส์วาโนเนาะก็จะเป็นลูฟี่ยามาโตะคู่นะครับหรือว่าไคโด วี เอส ยามาโตะเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็นแก้ววาโนได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแก้วดีๆของเกมนะครับต่อมาเราจะมาพูดกันในส่วนของแก้วที่เป็น debuff ของเกมนี้กันบ้างนะครับโดยแก้วพวกนี้นะครับก็จะทำ debuff ให้กับทีมฝั่งเรานะครับซึ่งเป็นแก้วที่ถือว่าเป็นแก้วไม่ดีเนาะซึ่งถ้าใครเจอเนี่ยก็ควรที่จะเอ่อเปลี่ยนทิ้งหรือว่าล้างทิ้งอะไรไปนะครับหรือว่ากัน skill ในการเปลี่ยนแก้วของฝั่งตรงข้ามซะเพราะว่าจะทำให้ damage ของทีมเราเนี่ยลดลงอย่างมากเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่อันแรกนะครับก็คือ Black Orb นะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันดีในนามของแก้วมืดมนนั่นเองนะครับซึ่งลักษณะของแก้วนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับไวรัสหรือว่าปีศาจอะไรตัวเล็กๆเนี่ยซึ่งจะมีหน้าตาที่ดูแล้วก็น่าจะแบบว่ามันไม่ใช่ของดีแน่นอนส่วนใหญ่นะครับเราก็จะเจอในการลงด่านทั่วไปเนาะสำหรับแก้วนี้นะครับซึ่งแก้วนี้นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับที่จะทำให้แก้วของเราเนี่ยมันเป็นแก้วไม่ตรงสีนะครับซึ่งเวลาที่เราลงด่านนะครับเวลาเราจะเจอนะครับส่วนใหญ่ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะใช้ debuff นี้นะครับในการเปลี่ยนแก้วของเรานะครับทั้งหมดเลยเป็นแก้วแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นแก้วมืดมนเนาะซึ่งผลที่เราจะเจอก็คือ damage ของทีมเรานะครับจะลดลงอย่างมากเลยครับก็คือจะแทบตีฝั่งตรงข้ามไม่ตายเลยนะครับหรือว่าตีแทบไม่เข้าเลยนะครับถ้าเราจัดทีมแล้วเจอแบบนี้นะครับโดยที่เราไม่ยอมแก้ buff นี้ก่อนนะครับโดยหลักๆนะครับวิธีการแก้ของ buff นี้นะครับจำเป็นจะต้องใช้ตัวละครที่มีการแก้ debuff ในส่วนนี้โดยเฉพาะนะครับซึ่งจะไม่สามารถใช้ตัวละครที่เปลี่ยนแก้วธรรมดาเนี่ยเป็นแก้วแบบทั่วไปได้นะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวละครที่เปลี่ยนแก้วชนิดนี้โดยเฉพาะนะครับถึงจะสามารถเปลี่ยนแก้วนี้ออกไปได้นะครับโดยปัจจุบันเนี่ยก็มีตัวค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนแก้วของ buff นี้ออกไปนะครับซึ่งยกตัวอย่างก็คืออย่างเช่นลูฟี่นิกานะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นคิดกับรอนะครับที่เป็นร่าง limited เนาะก็สามารถแก้ buff นี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับที่สามารถแก้ buff นี้ได้เช่นกันนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวที่เปลี่ยนแก้วมืดมนนะครับให้เป็นแก้วตรงสีหรือว่าเป็นแก้ววาโนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งใน buff นะครับที่ค่อนข้างจะรับมือยากพอสมควรนะครับถ้าเกิดโดน buff ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างลำบากเลยนะครับก็คือ Super Block Orb นะครับหรือว่าซูเปอร์มืดมนนั่นเองนะครับโดยแก้วนี้นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับแก้วมืดมนอย่างอันที่แล้วเนาะแต่ก็ จะมี buff ในส่วนของแบบความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็รับมือยากมากกว่านะครับ โดยเอฟเฟกต์ของ buff นี้นะครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถเปลี่ยนลูกแก้วได้เลยนะครับ ก็คือว่าถ้าโดนเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็คือจบนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะไม่นับในส่วนของนิกะร่างหกดาวบวกที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ก็คือว่ามันก็มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่สามารถเปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นแก้วนี้นะครับก็ยังเป็นปัญหานะครับ ถ้าใครโดน buff ได้เมื่อไหร่นะครับ ก็คือวุ่นวายแน่นอนนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะต้องเจอนะครับก็คือแก้วนี้นะครับมันจะลด damage ของเรานะครับให้เหลือแค่ ศูนย์จุดสองห้า เท่านั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าแบบค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับ คือตีใครไม่ตายแน่นอน แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนแก้วได้ด้วยนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ย buff นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเจอในพวกบอสหลักนะครับ ซึ่งแบบเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆ หรือว่าเป็นบอสใหญ่อะไรพวกนี้ก็จะมีให้เห็นนะครับ หรือว่าถ้าเราโจมตีบอสไม่ตาย หรือว่าพวกแบบเราติโจมตีแบบเป็น turn ที่สอง หรือว่า turn ที่สามอะไรเงี้ย ก็จะค่อยเจอเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็น่าจะไม่เจอใน turn แรกที่เราเจอกับศัตรูตัวนั้นๆนะครับ ซึ่งหลักๆนะครับวิธีแก้นะครับก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงในการตีศัตรูนะครับให้ไม่ตายใน turn แรกนะครับ ควรที่จะหาตัวแล้วก็จัดทีมให้แบบล้าง buff ให้หมดนะครับ เพื่อที่จะสามารถทำ damage ให้กับด่านนั้นได้ภายใน turn เดียวเนาะ ก็เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงในการเจอ buff นี้นั่นเองนะครับสำหรับซุปเปอร์มืดมนอันนี้นะครับส่วนต่อมาในอย่างที่สองนะครับ ในกรณีที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ย เราก็ควรจะใช้ orb หรือว่าลูกแก้วเนี่ยที่ไม่สามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนลูกแก้วของเราได้นะครับ อย่างเช่นวาโนะหรือว่าแก้วลุงหรือว่าเซมล่าอะไรเงี้ย ก็จะสามารถกัน debuff อันนี้ได้นะครับ หรือไม่ทางออกที่ดีที่สุดก็คือถ้าเรามีนิกะหกดาวบวกก็เปลี่ยนได้เลยเนาะ ก็ไม่ต้องซีเรียสตรงนี้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นแก้ว bomb นะครับหรือว่าแก้วระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งแก้วนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแก้วที่เป็น debuff ของเกมนี้นะครับซึ่งโดยลักษณะของแก้วนี้นะครับก็จะเป็นรูประเบิดตรงๆเลยนะครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับโดยปัจจุบันนะครับก็ค่อนข้างที่จะเจอไม่เยอะมากนะครับสำหรับ debuff ของแก้วระเบิดอันนี้นะครับโดยคุณสมบัติของ debuff แก้วระเบิดอันนี้นะครับมันก็จะทำการลดเลือดเรา สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือว่าถ้าเรากดเกตกับกู๊ดเนี่ยมันจะทำการระเบิดใส่ตัวเรานะครับโดยจะสร้างความเสียหายนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากเลือดของทั้งหมดนะครับโดยวิธีแก้นะครับอย่างแรกนะครับก็คือเราจำเป็นจะต้องหาตัวที่เปลี่ยนลูกแก้วที่เป็นในส่วนของระเบิดเนี่ยโดยเฉพาะนะครับในการเปลี่ยนออกไปนะครับซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับในกรณีของแก้วมืดมนนะครับที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแก้วในตัวที่แบบว่าระบุไว้แล้วเนาะว่าเป็นแก้วมืดมนเฉพาะนะครับแต่ในส่วนนี้ก็จะเป็นแก้วของบอมนะครับหรือว่าแก้วระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งจะยกตัวอย่างนะครับที่สามารถเปลี่ยนแก้วพวกนี้ได้เนาะซึ่งจะเป็นตัวละครที่อาจจะเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยที่เขาจะระบุแล้วด้วยว่าสามารถเปลี่ยนได้ทุกแก้วนะครับก็จะมีลอวาโนะนะครับร่างนี้นะครับแล้วก็เป็นคิดนะครับที่เป็นร่างของสีเขียวเนาะซึ่งตอนนี้ก็เป็นร่างหกดาวบวกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือการที่เราเปลี่ยนลูกแก้วเนี่ยให้เป็นแก้วก่อนหน้านี้นะครับที่ทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนแก้วได้อย่างเช่นแก้วลุงหรือว่าเซมล่าหรือว่าแก้ววาโนนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือให้เราใช้ buff ที่เป็นในส่วนของการล็อกแก้วนะครับก็จะสามารถกันพวกนี้ได้เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง buff นะครับแล้วก็เป็น debuff ด้วยในตัวเนาะสำหรับ buff อันนี้นะครับก็คือแก้วซูเปอร์ระเบิดนั่นเองนะครับโดยลักษณะของแก้วนี้นะครับมันก็จะเป็นคล้ายๆแก้วระเบิดอันที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะแต่จะเพิ่มไอคอนนะครับหรือว่ารูปปีศาจเล็กๆตรงกลางนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระเบิดนะครับก็จะเป็นสีส้มนะครับเหมือนในภาพเลยนะครับโดยเอฟเฟกต์ของแก้วซูเปอร์ระเบิดอันนี้นะครับมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับระเบิดธรรมดาเนาะแต่ก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่มันจะไม่สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกับซูเปอร์มืดมนเมื่อกี้นะครับก็พร้อมทั้งถ้าเรากด Good แล้วก็ Great นะครับมันจะสามารถทำ damage ใส่เรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเลือด Max เอช พี ของเรานะครับหรือว่าเลือดทั้งหมดของเรานั่นเองนะครับแต่ถ้าพูดถึง buff ของลูกแก้วระเบิดทั้งหมดนะครับมันก็จะมีตัวบางตัวเนาะที่สามารถใช้ประโยชน์จากเอฟเฟกต์ของ debuff ลูกแก้วพวกนี้ได้นะครับก็คือจะเป็นพวกระเบิดทั้งหมดเนาะก็สามารถใช้เป็นแก้วตรงสีของตัวเองได้เลยนะครับ ซึ่งก็คือคิดร่างนี้นั่นเองนะครับที่สามารถใช้ประโยชน์จาก debuff ของซูเปอร์ระเบิดได้นะครับแล้วก็ระเบิดธรรมดาด้วยเนาะโดยหากเรากดเอฟเฟกที่ติดพวก Good กับ Great หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะไม่สามารถโดน damage จากระเบิดนี้ได้นะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เอามาแก้ทางของ buff นี้นะครับส่วนวิธีแก้ต่อมานะครับก็น่าจะเป็นการกดให้ติด Perfect นั่นเองนะครับหรือว่าหาตัวที่มาล็อกการเปลี่ยนแก้วตอนแรกเนาะซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแก้วของเราได้นะครับก็จะสามารถกัน debuff นี้ได้นะครับแต่ในปัจจุบันนะครับก็ค่อนข้างที่จะเจอน้อยมากแล้วนะครับสำหรับซูเปอร์ระเบิดอันนี้นะครับซึ่งก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะแต่ก็ไม่ได้ให้เห็นเยอะเท่าที่ควรนะครับก็ จะเป็น buff ที่แบบเหมือนแบบหายากหน่อยแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบว่าถ้าเราเจอบอสอย่างเช่นพวกคิดหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะค่อยเจอเนาะอ่าหลักๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับซูเปอร์ระเบิดนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งใน buff ที่เป็นเฉพาะทางแล้วก็เฉพาะด่านมากๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะเจอไม่ค่อยบ่อยสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ debuff ของลูกแก้ว Poison Orb อันนี้นะครับหรือว่าแก้วพิษนั่นเองนะครับซึ่ง debuff แก้วพิษอันนี้นะครับมันจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกับพวกแก้วอื่นๆนะครับโดยเอฟเฟกต์ของ debuff แก้วพิษอันนี้นะครับมันจะทำ damage ใส่เราทันทีนะครับเมื่อเรากด combo ไปที่แก้วพิษนั้นๆนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะถูกเปลี่ยนแก้วพวกนี้เป็นแก้วพิษเนี่ยก็คือน่าจะทั้งหมดทั้งหกอันอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นครับเราจำเป็นจะต้องล้างแก้วนี้ทิ้งเท่านั้นนะครับไม่สามารถกดหรือว่าฝืนกดใช้ได้แน่นอนครับเพราะว่ามันทำ damage ได้แบบรุนแรงมากๆนะครับคือแบบว่าถ้าเรากดครบทั้งหกอันเนี่ยเรามีสิทธิ์ตายได้เลยทันทีนะครับซึ่งวิธีการล้าง buff นี้นะครับมันจะไม่ใช่การเปลี่ยนแก้วแต่อย่างใดนะครับซึ่งมันจะเป็นพิษที่เกาะอยู่บนแก้วของเราเนาะเพราะฉะนั้นครับเราจำเป็นจะต้องใส่ตัวละครที่มีการล้าง debuff พิษออกไปนะครับมันถึงจะหายนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยแก้วพวกนี้มันจะเปลี่ยนเป็นแก้วตรงสีของเราทั้งหมดนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีเนาะสำหรับแก้วนี้นะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยแบบการที่เราจำเป็นจะต้องหาตัวล้างพิษมาใส่แทนนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับสำหรับ debuff แก้วพิษอันนี้นะครับก็น่าจะเจอในด่านพวกที่เป็นด่านเฉพาะนะครับสำหรับตัวละครที่ใช้พิษในเรื่องของวันพีชนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นด่านของพวกเลจูหรือว่าซีซ่าคราวนะครับซึ่ง ก็น่าจะเป็นตัวละครที่ใช้พิษอยู่แล้วเนาะก็อาจจะต้องหาตัวที่แก้พิษได้มาด้วยนะครับสำหรับการที่จะลงด่านพวกนี้นะครับ มาที่แก้ว debuff อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Paralysis Orb นะครับหรือว่าแก้วช็อตนั่นเองนะครับซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับแก้วนี้ก็จะเป็นแก้ว debuff ล่าสุดนะครับที่ทางเกมได้อัปเดตออกมาเนาะซึ่งแก้วนี้นะครับก็จะมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างจะคล้ายกับแก้วของพิษนะครับที่ไม่สามารถเปลี่ยนแก้วได้นะครับจำเป็นต้องล้างสถานะช็อตออกอย่างเดียวนะครับสำหรับแก้วนี้เนาะก็เปรียบได้เหมือนแบบว่าเขาเอา debuff เนี่ยมาใส่ในแก้วแทนนะครับไม่ได้เป็นรูปแบบของแก้วแต่อย่างใดนะครับโดยเอฟเฟกต์ของแก้วนี้นะครับมันก็คือมันจะทำให้เราติดสถานะช็อตนะครับเมื่อเวลาเรา combo ไปที่แก้วนั้นๆนะครับซึ่งมันจะคล้ายๆกับ buff ช็อตธรรมดานะครับซึ่งจะเป็น debuff ช็อตที่เมื่อเราเนี่ยกด combo ไปที่ตัวละครเนี่ยมันก็จะทำการแบบมีอัตราการช็อตที่จะเกิดขึ้นกับตัวละครนั้นๆนะครับแต่ซึ่งในส่วนของเอ่อแก้วช็อตเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหรือเปล่านะครับในส่วนตรงนี้เนาะแต่ก็รวมๆเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับในการเกิดเอฟเฟกต์ของ debuff ชุดนี้นะครับซึ่งวิธีการแก้นะครับก็คล้ายๆกับแก้วของพิษเนาะที่จะไม่ใช่การเปลี่ยนแก้วแต่เป็นการล้าง debuff ออกไปนะครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องหาตัวที่ล้าง buff ช็อตออกไปได้นะครับใส่เข้ามาในทีมด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวละคร support นะครับที่สามารถเอามาล้าง buff ช็อตนี่ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องเลือกดีๆนะครับเพราะว่าตัวละคร support เนี่ยบางตัวเนี่ยเขาจะออกมาต่อเมื่อเราโดน buff ช็อตจริงๆเท่านั้นนะครับซึ่งแก้วช็อตเนี่ยมันจะไม่นับตรงนั้นนะครับซึ่ง buff support เนี่ยก็จะไม่เป็นผลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้เราพยายามหาตัวละครที่แบบว่าใช้ skill ก่อนแล้วตัว support ค่อยออกมานะครับซึ่งพวกนี้นะครับก็จะสามารถแก้ buff แก้วช็อตได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรวบรวมแก้วทั้งหมดในเกมนี้นะครับว่ามีแบบไหนบ้างเนาะก็พยายามรวบรวมหาข้อมูลได้มากที่สุดแล้วนะครับซึ่งถ้ามีข้อมูลอะไรตกหล่นหรือว่ายังมีแก้วอะไรหลงเหลืออยู่อีกเนี่ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่ามือเก่าก็ได้นะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ